วันนี้เรามาทำบุญวัดปากน้ำ ซื้อนมของอาม่านะคะ
มีอะไร
วันนี้มียาคูครั้งที่แล้วมาไม่มี
แล้วก็มีวุ้นเป็ด
ฮะมีวุ้นเป็ดด้วย
มีอะไรก็ไม่รู้
ใจกำลังแจก
พันเลยลูก
ค่ะ ค่ะ
อ๋อมันเหลือกันใช่ไหม
วันนี้มีเมนู ห่อหมก แม่ชีบอกว่าเดือนกรกฎาคมจะเยอะ พระจะเยอะกว่านี้อีก
ไม่เรื่องนี้ เออเอาเลยวางเลยลูกวางโต๊ะที่ไม่มี
โต๊ะที่ไม่มีก็ได้ลูก
มันไม่มีหมดเลย
นี่นี่อ่ะขึ้นมาเลยลูก
นู่นฝั่งนู้นยังไม่มีเลยลูก
แต่มันหมด
หมดแล้วเหรออ่ะ
สอง
ไม่เป็นไร
เราไม่มีหรอก
เฮ้ยหนูเหลือให้
เออ
ไม่วันนี้ไม่มีหลอดเลย
เออ
หลอดห่อพลาสติกอยู่ไม่เป็นไร
โอ้วันนี้เยอะกว่าไปที่แล้วมันไม่แน่นอนอย่างที่ที่
อืมอืมครั้งนี้เยอะ ครั้งที่แล้ว พระมาแต่ละวันไม่เหมือนกัน หมดแล้วค่ะ <laughs> ค่ะ โอเค เดี๋ยวเรา
แล้วหมดเลย
ต้องเขียนนามสกุลไหม
เขียนเขียนครับเขียน
เขียนสิลูก
อ่าฟ้าก็เขียนของอาม่าไง อ่าอ่าสวยๆเลย
เอาทำไมพี่ดังได้เขียนไม่ได้
อ้าวลูกก็มาเขียนดีครับอ่า
เขียนด้วยสิครับ ยี่สิบบาทของหนู
มันไม่มี ขนาดป๋ายังไม่เขียนเลยยี่สิบ
เขียนเขียนตรงนี้ไงเขียนต่อไปเดี๋ยวพระอาจารย์ท่านจะเรียก ท่านจะรู้
ยี่สิบบาท
อืม
ถ้าทำไมป๋าไม่เขียนตรงนี้
อ่ะอิ่มใจ เดี๋ยวค่อยเขียนเดี๋ยวค่อยเขียน
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวก็เขียนนะลูก
เขียนคุยกันได้
แม่ให้เงินอิ่มใจยี่สิบบาททำบุญวันนี้นะคะ เดี๋ยวอธิษฐาน เดี๋ยวเขียนชื่อก่อน เขียนชื่อเด็กหญิงอลิสาก่อน
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยใส่
ไป
อ่ะไป
เอา
อ่า เอานี่ไว้ด้วยกัน
ทำไมอ่ะเอาซองเดียวกัน
นี่อ่ะเด็กหญิงอลิสาทัศวรพิพัฒน์ยี่สิบบาท
อันนี้มันไม่ใช่ซอง
กับอาอากง มาตอนไหนรู้ป่ะตอนอาแปะอยู่ในท้องอาแปะหกสิบกว่าแล้วอยู่ในท้องอาม่า
หกสิบกว่า
ตอนนั้นอาม่ามาขาดหลวงปู่ โอ้เมื่อหกสิบกว่าปีแล้วอ่ะเจ็ดสิบปีได้มั้งหกสิบกว่าปีแล้วเออ
เดี๋ยว
โอเค
เกมมันสวยไหม
สวยไหม
นี่ดู
โอเค
ของพี่ด้ามเขียนแบบนี้ขนาดเขียนตัวย่ายังแรงเลยแต่นี่นี่ไม่เขียนเต็ม
อืม โอเค พระมาแล้วค่ะ พระมาสิบเอ็ดโมงห้านาที วันนี้พระเยอะมาก เราได้นมมา ห้าสิบเก้า สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ อิมานิ มะยังภันเต ภัตตานิ สะปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สะปะริวารานิ ปะฏิคคัณหาตุ อัมหากัง ทีฆะรัตตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งภัตตาหาร พร้อมทั้งบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ จงรับ ซึ่งภัตตาหาร พร้อมทั้งบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ สาธุ สาธุครับ สาธุ ไปไปช่วยกันประเคนลูกไป
จำได้ว่าตอนที่มามันมีฝั่งนี้แต่มันไม่มีฝั่ง
มามีลูกแต่ว่าไม่เยอะ นู่นป้าไปแล้ว
ไม่มี
ผู้ชายขึ้นข้างบนได้ ผู้หญิงขึ้นไม่ได้ อืม ฝั่งนู้นวันนี้พระเยอะมากค่ะ ครั้งที่แล้วเรามาห้าสิบ แล้วแต่วันแม่ชีบอก นู่นป้ายกไปนู่นลูกยกไปฝั่งนู้น
ขนมยาสีฟัน
อนุโมทนาบุญ ของให้กิน
แม่จะไม่อยากได้
หลวงพ่อสมเด็จเป็นปัจจัยจำนวน ห้าแสนบาท คุณวรวรรณ หอมพนิชกุลก็สนับสนุนโครงการ ห้าร้อยปีหลวงพ่อ